ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับ FC และชาวเพื่อนช่างกันทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันตอนบ่ายๆนะ ก็มาทำงานปลดล็อก Gmail ของ Wiko ให้ดูนะครับ เริ่มต้นก็ไม่มีอะไรครับใส่ซิมให้เรียบร้อย แล้วก็ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะ ทำงานเหมือนเดิมใส่ซิมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เข้าไปก็จะไปติดตรงรหัส ก็จะไปติดตรงที่ Google ตรงนี้นะครับ ก็ ย้อนกลับนะครับง่ายๆเลยเอาแบบย้อนกลับคืนมาหน้าแรกหน้าที่เรา เริ่มต้นนะ โอเคนะครับวันนี้ทำแบบ ช้าๆใจเย็นให้ไม่มีการตัดต่อนะครับวิดีโอนี้มาตรงนี้ก็กดไปที่โทร เสร็จเรียบร้อยนะครับข้างบนแตะ ดับเบิลแตะไป เข้ามาแล้วก็กดไปที่ ปากกาที่จะเข้าไปเพิ่มรายชื่อครับ เพิ่มรายชื่อไหนก็ได้ครับเอาที่ในซิมออกมาหนึ่งอันนะ เสร็จแล้วก็ทำการแตะไปที่รายชื่อ มันจะเข้ามาหน้านี้ และให้เราแตะข้างบน เลือกไปที่แชร์ แชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วแตะตัวนี้แช่ไว้และแถวล่างครับเข้าไปที่หน้าระบบ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมเลือกก่อน เข้าตัว SMS แต่ล่างสุด เข้าไปที่ข้อมูลระบบตัวแต่ล่างสุดเนี่ย ก็หา YouTube นะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ยแตะไปที่ YouTube เสร็จเรียบร้อยก็แตะเข้า YouTube ไป ยังไม่เข้านะครับแตะแถวบนลองดู เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมหาตัวเข้าก่อนมันเป็นภาษาไทย ถ้าเราแตะไปที่ YouTube แล้วเราจะเข้าเพื่อจะเข้าหน้า YouTube นะครับ แตะเข้าไปดูใหม่ คราวนี้มาเลือกแตะข้างบนไม่ได้ ตัว เอาข้างล่างสุดนะครับเนี่ยเข้ามาจะมีอย่างนี้ฮะ ตัวเลือกคราวนี้ก็เลือกไปที่ ตัว จะเข้าไปมันเป็นภาษาไทยมันงงๆอ่ะตัวนี้ลองดู ไม่ใช่ ถอยออก เข้าที่เกี่ยวกับโอเค อันนี้ก็มาเลือกตัวที่จะเข้า YouTube มันมี2ตัวนะครับผมจะเลือกตัวที่ ข้างล่างนี้เข้ามาก็เป็นโคมเสร็จแล้วถัดไป อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่ยังไม่ลงชื่อเข้าใช้นะครับแตะตรงนี้ข้ามไปก่อน เสร็จแล้วก็มาพิมพ์ นะเพื่อจะไปโหลดแอปตัวเดียวที่จะมาเข้าโฮมนะ ก็ พิมพ์ชื่อแอป เพื่อจะดาวน์โหลดลงมาแล้วก็เพื่อจะติดตั้ง แล้วก็จะเข้าไปทำงานต่อได้นะครับ ในหลักการการทำวิธีแบบนี้ไม่ต้องใช้ Gmail เรานะครับ แต่จะเข้าไปใช้รหัสผ่านเพื่อ ให้ล็อกกับหน้าจอไว้ โอเคนะครับผมขอพิมพ์ก่อน ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องพิมพ์ช้าหน่อยครับเลือกตัวมัน เสร็จเรียบร้อยแตะไป นะ ก็จะขึ้นมาหน้าให้ดาวน์โหลดแถวแรกเลยครับข้างบนนี่แหละเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย นะ ดาวน์โหลดฟรีพวกนี้ ก็กดตัวสีน้ำเงินนี่ไป ขึ้นมาเป็นสีเขียวรอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยกดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง ก็ใช้เวลาสักพักในการดาวน์โหลดแอปนะครับอันนี้อนุญาตไปนะครับอนุญาตให้ดาวน์โหลดนะฮะ ลงไปในตัวเครื่องเราครับ โอเคนะครับ รอตอนนี้มารอกัน ไปดูที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับในช่วงรอว่ามันได้เท่าไหร่แล้วนะครับวิธีการก็แตะข้างบนเนี่ย ไปที่ดาวน์โหลด มันก็จะเข้าไปเราก็จะรู้ว่าตัวนี้กำลังโหลดมาเท่าไหร่นะครับนี่อย่างนี้ รอกันสักพักหนึ่งนะครับให้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่อยมาติดตั้ง พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการเปิดครับเปิดติดตั้งเข้าไปมันก็จะอนุญาตไปที่โคมอนุญาต ทำการอนุญาตแล้วก็ ย้อนกลับ พอเราย้อนกลับมาเราก็จะได้มาติดตั้งนะดูข้างล่างตัวย้อนกลับ แล้วก็ติดตั้งไป ในการติดตั้งก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานเพราะแอปตัวนี้มันไม่ได้ ใช้เนื้อที่มากมายนะครับ ก็รอสักพักหนึ่ง หลายท่านที่ดูที่ติดตามก็ถ้าดูไม่ทันก็หยุดวิดีโอดูครับเพราะว่าการทำมันก็ไปตามระบบ แต่ตัวนี้ไม่ได้ speed หรอกไปเรื่อยๆนะเสร็จแล้วติดตั้งก็จะมาอนุญาตให้เข้าหน้า Home ก็ กดอนุญาตไปนะครับ ถัดไปเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ติ๊กออกครับโฆษณา โอเคครับเข้าหน้าปกติ มาถึงจุดนี้ยังไม่จบนะครับ เราจะต้อง เราจะต้องไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะแตะเข้าไปตัวกลางนี้ ไปที่ตั้งค่า เพื่อจะไปทำให้ ติดล็อกด้วยรหัสของเรา แล้วจะต้องมาหานะครับจุดสำคัญ ก็คือล็อกหน้าจอ โอเคครับมาถึงจุดนี้ผมจะไปหาตัวเข้าสแกนใบหน้านะครับสแกนใบหน้าล็อกหน้าจอ ต้องหาดูก่อนตัวนี้ เข้ามาที่ตัว เพื่อจะไปเพิ่มสแกนใบหน้า มันเป็นการที่เราต้องไปใส่รหัสหน้าจอแล้วก็ใส่ ตัวบันทึกเป็นของเรา เสร็จแล้วเราจะได้ย้อนกลับไปที่ เริ่มต้นแล้วมันก็จะมีรหัสให้เราผ่านนะครับระบบพวกนี้ไม่ต้องใช้ Gmail ใส่รหัสผ่านหน้าจอไว้ก่อน ผมใส่ตัววาดนะ เมื่อรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยนะเราก็ต้อง มาตรงนี้ก็จะให้ใส่ตัว หน้าจอไอ้หน้าของเรานะครับสแกนใบหน้า ใส่สแกนใบหน้าสักหน่อยนะมา โอเคนะครับสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยก็ผ่านไปได้นะอย่างนี้ก็จบ คราวนี้เราจะไปหาที่บูตเครื่องปิดเครื่องในตัวการตั้งค่าว่าเราจะเจอไหมถ้าไม่เจอเราก็ทำการ ปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับรีบูตใหม่ มันเป็นวิธีใหม่ๆสำหรับการปลดล็อก FRP หรือ Gmail กับพวกระบบ มือถือนะครับคือไม่ต้องไปใช้ Gmail สำรองไม่ต้องไปใช้อะไรคือเป็นการบายพาสด้วยระบบหน้าจอ แล้วก็ระบบของสแกนใบหน้า โอเคครับมาถึงจุดนี้ ก็ ทำการบูตเครื่องนะครับ เริ่มต้นใหม่ แล้วมาดูกันนะครับวิธีการ พอมันเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะถามหารหัสหน้าจอของเราเลยนะครับเดี๋ยวพักหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าหลายๆท่านเคยทำพวกนี้มาก่อนก็จะคิดว่าถึงหน้านี้ก็เหมือนจบแล้วนะครับ แต่ผมก็จะทำให้ดูสำหรับท่านที่ยังไม่เคยนะครับมาก็ใส่รูปวาดไปที่เราทำมาเสร็จเรียบร้อย มันก็จะ activate ไปนะครับ เราดูสักพักหนึ่ง พอมันเริ่มต้นการใช้งานเรามีรหัสหน้าจอแล้วมันก็เหมือนเป็นเจ้าของเครื่องนะครับในระบบจะเป็นอย่างนั้น โอเคนะครับ วันนี้ ในการเริ่มเข้าไปมันก็ไม่ได้ให้เราสแกนใบหน้าหรอกเพราะเรามีรหัสหน้าจอแล้วก็เหมือนทำเป็นรหัสผ่าน โอเคครับรอมันสักพักหนึ่ง มันจะบูตขึ้นมามาแล้วครับเป็นหน้าเริ่มต้นแตะไป ถัดไปนะ มาถึงจุดนี้มันก็จะหมุนเข้าไปตามปกติของมันนะครับไม่มีอะไร รอ โอเคนะครับเริ่มใช้เครื่องเป็นเครื่องใหม่ พอมาถึงจุดนี้มันก็จะบังคับให้เราใส่รหัสที่เราใส่นะครับตัววาดนี้ก็ผ่านไปได้ตามปกตินะครับ อย่างนี้ก็ฉลุยนะครับสามารถส่งงานลูกค้าได้สำหรับ หลายๆท่านที่เริ่มทำงานกันอยู่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรข้ามไปครับ มาถึงจุดจบแล้วถัดไป ถัดไปตัวนี้ โอเคนะครับข้ามไป ก็ ไม่มีอะไรครับตัวนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้มาฝากกัน ปลดล็อก FRP Gmail ของ Wiko นะครับแบบใหม่ๆในปี 2001 สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับผม